นี่ก็เป็นอีกบริบทหนึ่ง ของ อาจารย์ ในการที่เราจะดูจิต ของตัวเอง ในการที่เราจะ สั่งสมขุมกำลังตัวเองในการใช้สติปัญญา การใช้ อาวุธหรือ ต่างๆพวกนี้มันก็จะมีผล กับการใช้ปัญญาเราให้อยู่มีจิตเป็นสมาธิ ให้อยู่จิตในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หากแม้ว่าเราใช้เครื่องมือแล้วก็ไม่มีสมาธิมันก็จะทำเป็นอันตรายต่อตัวเองได้ เช่นเดียวกับเราใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด ใช้ปัญญาในทางคดโกงใช้ปัญญาในทางที่ไม่รอบรู้ ใช้ปัญญาในการที่เราไม่รอบคอบ สุดท้ายก็จะกลับมามีภัยกับชีวิตและครอบครัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นการดูแล ทำให้จิตอยู่กับสิ่งที่มัน เป็นจริง นี่ก็จะ มีสมาธิมีสติในการพิจารณาใคร่ครวญในการดำเนินชีวิตของตัวเอง อันนี้อาจารย์ก็จะ ไม่ฟันก็ได้ไม่ ไม่ชำแหละก็ได้แต่ว่าอาจารย์ก็ มาทำ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานในยามจำเป็น ในยามที่จะ โน่นนี่นั่น เราก็ทำแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย นี่คือหลักของการใช้ปัญญาของมนุษย์ หากแม้ว่าเราใช้ปัญญาในทางที่ไม่ถูกก็คือเราใช้อาวุธในทางที่ไม่ถูกมันก็จะเป็นอันตราย ต่อการดำเนินชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น กับสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นกับ การใช้ชีวิตเราเช่นกัน เรารอบรู้ พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์สูงสุด กับตนเองและครอบครัวกับผู้คนรอบข้าง มันก็จะทำให้สังคมดีขึ้นสังคมเราก็จะมี เป้าหมายสังคมเราก็จะมีความเป็นปึกแผ่น ปึกแผ่นของสังคม ก็สืบเนื่องจากโครงสร้างทางสังคม ซึ่งทุกคนจะต้องบริหารจัดการร่วมกันร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกัน ใช้ วิสหวิชาชีพเพื่อที่จะมาพัฒนา มาสรรสร้างมาจรรโลงสังคม ให้เกิดการพัฒนาถาวรอย่างต่อเนื่อง ไม่ผิดที่เราจะคิดต่าง ไม่ผิดที่เราจะคิดนอกเหนือจากคนอื่นที่เขาคิด แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องเป็นไปเพื่อการพัฒนาสังคม สังคมเราเกิดปัญหา เพราะว่าโครงสร้างทางสังคมผิดแบบ วิธีการการจรรโลงของสหวิชาชีพผิดทำนองคลองธรรม ไม่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่รักษากฎระเบียบของสังคม มันจึงการ มันจึงเป็นการทำให้สังคมได้รับความเดือดร้อน เช่นเดียวกันกับวันนี้วิถีของอาจารย์กำลังจะเล่าเรื่องและบอกกล่าวว่า อาวุธใดๆก็ตามที่เราใช้เช่นเดียวกันกับปัญญา ปัญญาอาวุธนัง หิตายะโหนติ ปัญญาเป็นไปเพื่อเป็นอาวุธในการใช้ปัญญา ในการใช้สติปัญญา ในการที่จะใช้พลังความคิดของตัวเองสติปัญญาในการรอบรู้ของตัวเอง ในการที่จะสู่เป้าหมายของชีวิตนั่นคือความสุจริต ทำมาหากินอย่างสุจริต หากแม้นว่าเราใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด ก็เปรียบเสมือนกับเราได้เราได้ใช้อาวุธไปในทางที่ผิด เราไม่มีสติในการใช้เครื่องมือ ก็เฉกเช่นเดียวกับเราไม่มีสติในการใช้ปัญญา พอสติหลุดปัญหาเกิด เราใช้เครื่องมือเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีสมาธิในการใช้เครื่องมือ ก็จะลังแต่ทำอันตรายกับตัวเอง วันนี้วันที่ห้าธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเกี่ยวเนื่องทางสังคมมากมาย แล้วก็ควรระลึกรู้ระลึกนึกถึงประเทศชาติบ้านเมือง จรรโลงสรรสร้างสังคมร่วมกันเพื่อสถิตสถาพรร่วมกัน วันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อน เอาแค่นี้ สวัสดีครับ